เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับแอดโก้กันอีกเช่นเคย ที่ต้องมาอัดคลิปนี้ลงนะครับ เพราะว่าเสียงเป็นอย่างนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ จู่ๆก็เป็นหวัดหลังไปลอยกระทง แล้วตื่นเช้ามาเสียงหายไป งงมากๆ ตอนแรกบ่ายยังสตรีมยังพอมีเสียง แล้วตอนนี้คือไม่เหลือแล้ว แล้วคือ <coughs> เสียงมันเหมือนลงไปอยู่ไหนไม่รู้นะครับ พูดแล้ว <laughs> พูดแล้วเสียงลงตลอดเวลานะครับ ไม่เคยเป็นขนาดนี้มาก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร หวังว่าจะหายในเร็ววัน เกนชินตอนแรกว่าจะเล่นเนื้อเรื่องกิจกรรมก็ยังเล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็พวกเกมเนื้อเรื่องต่างๆนะครับ อาจจะต้องหยุดพักไปก่อนนะก็ขออภัยด้วยที่อาจจะหายไปช่วงนี้ เดี๋ยวเสียงมันดีขึ้นแล้วเดี๋ยวจะกลับมาสตรีมนะครับ ช่วงนี้น่าจะไปนั่งเล่น TFT ยาวๆ เอาไว้เท่านี้ละกัน ไม่ไหวแล้ว